สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟ้าว
เอา
ทายตัวนี้น้ำบ่
เออ
โอเค วิดีโอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันมื้อนี้สิมาแม่บ้านเดนมาร์กสิมาให้ของขวัญวันเกิด แม่บ้าน
แม่มน
แม่มนเดนมาร์ก <laughs> เออ แม่มนอ่าแม่มนวันเกิด
วันเกิดวันที่เก้าอ่า
สี่สิบเอ็ดปีอ่าอ่ะ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแม่ปลาเดนมาร์กค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ปา
เล็กๆน้อยๆเด้อ
ขอบคุณนะคะ <laughs> กล่องใหญ่อยู่ได้หรอบ่เล็กๆน้อยๆได้เลย
เออ
เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ
หลุน
อืม เมื่อวานก็ให้มาซองใหญ่พี่น้องมานี่ได้อีก ตื่นเต้นตื่นเต้นเป็นอย่างน้อ
หวังหวังว่าชอบนะหวังว่าชอบนะ
มาเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้อง อุ้ย
ฮะอิหยัง
สี
ชอบเหรอ
อุ้ยสีงาม
ชอบไหม
สีงามพี่น้องมึงเนี่ย
โอ้
อุ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง อุ้ยงามสีถึกใจ
เอาลองสิ
นี่งามพี่น้องเนี่ย
ไหนลองให้ท่านผู้ชมดูสิ
อ่ะเดี๋ยวลองใส่เลยค่ะพี่น้อง สวมเลยเด้อนะคะ
ค่ะ
อืมพอดีเลยแม่ป่า
เอาลองสวม เอา
พอดีเลย
เอามันก็มันก็ตัวสันเหียน
ฮะ เอองามแต่ละบางเนี่ยอุ้ยสีหมักพอดีอุ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะแม่ป่า
สวย ขอบคุณค่ะ
<laughs> มักพี่น้องสี
โอเค เอาสำนีเลยเด้อค่ะเข้าไปเชื่อมคนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่ป่าหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ